สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราสองคนนะคะ อยู่ที่
หอชมฟ้า มออะไรรัก
มาครั้งแรกค่ะ อาจจะงงๆนิดนึง มันมีค่าตั๋วกันนะ
มีมี
โอ้
จุดจำหน่ายตั๋ว
เออ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนปะ
คนละ
คนละเท่าไหร่
คนละยี่ห้าใช่ไหมคนละยี่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้าทางด้านนี้ได้เลย
อ๋อ อ๋อ ทางเข้าทางนั้นไป อ้า จริงเหรอ
จริงอะไรไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย อ๋อหมายถึงว่า ให้เดินไอ้ตรงเนี้ยนะ
เลยกับระยะทางที่เราต้องขึ้นไปก่อน
เนี่ย อ๋อสูงอยู่นะสูงอยู่นะ
สูง
สูงอยู่นะ กี่ขั้นไม่รู้ ศึกษามายังอ่ะยัง
ไม่ ไปรู้อ่ะ
คอยไปคอยไปลุยอยู่ดับแน่นะคะ ตอนนี้เรามาตีเท่าไหร่แล้วนะ
สี่สิบหกห้าเอ็ดสี่สี่ห้าเอ็ด
ตีสี่กับตีห้าห้าวันเย็นนะ
มันมันมันเย็น
เอาไป ลุยกันเลย
ไป
โอเคค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าขั้น
เอานี่ไงข้อมูล ข้อมูลเนาะ
ประมาณ
การขึ้นหอชมฟ้า ขึ้นได้รอบละไม่เกิน สี่สิบห้า นาที ต่อท่าน นับตั้งแต่เจ้าหน้าที่จัดให้เข้าประตูทางเข้า ขึ้นหอชมฟ้า
ในทางเข้าของบันไดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าขั้น
อ๋อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าขั้น โอเค
เฮ้ย
let's go ไป
เลย
ขอความร่วมมือนะครับไม่เดินย้อนนะครับประมาณสามเมตร ไม่เดินรวมตัวกันเป็นกลุ่มและก็อยู่ตรงกลางสะพานนะครับ
จอผีมาผีมาผีมา ยิบชุดมาไหมวะ ได้โอ้
ระหว่าง นะครับกลุ่มนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นี่เราขึ้นมาได้ถึงทางห้อง
Bota Sky
Tower
Tower บอลายลักษณ์
Bota Sky Tower มาถึงทางแล้วนะคะ คือไม่ได้เหนื่อยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แก่เนาะ
ไม่ไม่ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เหนื่อย
ไม่ได้แก่โอ้ <laughs> แต่ว่าแบบว่าก็พักนิดหนึ่งแดดร้อนเนาะ
จะโดน
โอ้นู่นแหละดวงอาทิตย์นู้โอ้
เจ้าซะเหลือเกิน้
โอ คือแบบว่า เดี๋ยวไว้รอแดดปุ๊บสักนิดนะคะ ตอนนี้ประมาณ ประมาณตีห้าสิบห้านาทีนะคะ ตีห้าสิบห้านาทีของคนใต้นะ ถ้าคนภาคกลางกี่โมงนะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
อ่า ประมาณ ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
ตีห้าเหมือนเย็นค่ะ
เออ ตีห้าวันเย็น เออ ดูท่าทางแดดไม่น่าจะฮุบ เราก็เลยตัดสินใจนะคะว่า
จะขึ้นไปต่อ
อ่า โอเค ไป ลุยต่อ
มา
let's go แล้วเราก็ ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของ Bota
Sky Tower
Sky Tower
ไม่ได้เหนื่อยนะ
<laughs> ต้องมาทีละค่ำแล้วตอนนี้
ไม่ได้เหนื่อยนะ
ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยไม่ได้แก่ค่ะ <laughs> ถึงแล้วนะคะบนสุดเลย บรรยากาศก็ ก็ดีนะ
ก็ก็ก็เชียร์ข้าดีค่ะ
อ๋อ คือหุย พอมองลงไปข้างหลังนะคะ คือพอมองลงไปข้างหลังนะคะ
ขาสั้นค่ะ
เดี๋ยว โอ้ย หุยแต่วิวดีอยู่นะจอย
มัน
ก็ ในการเดิน ทิวทัศน์ ฟ้านะครับ เพื่อสวัสดิภาพและก็ความปลอดภัย ตัวท่านเองด้วยนะครับ ครับเราให้เดินไปในลักษณะของทางเดียวกัน
อะไรอะ
ขอความร่วมมือนะครับ ไม่เดินย้อนสอน แล้วก็ ลดการสวนทางนะครับ ระหว่างผู้ที่เดินตามมาทีหลังด้วยนะครับ ครับเรียนเชิญก็ระวังในการลุกขึ้นนิดนึงนะครับ การเดิน ผ่าน
เมื่อกี้เราผ่านด่านในนี้มาแล้ว
สเปน
สะพานสะพานแควน
สเปนขวานสะพานแขวน
สะพานขวานโอ้
<laughs> ยึกยักยึกยักมาก
คือมัน คือมันมันมันหยบยับหยบยับอะมันมันรุนน่ะนะคะเออแต่ก็ผ่านมาได้
มัน
อืม
เก่ง <laughs> คือเสียวเสียวค่ะ
<laughs>
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋วขึ้นหอชมฟ้าแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะสามารถใช้บริการหอชมฟ้าด้านในนะคะ ได้จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวด้านในหอชมฟ้านะคะ นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการด้านในหอชมฟ้านะคะ ได้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นขอให้นักท่องเที่ยวนะคะ ลงมาด้านล่างหอชมฟ้านะคะ ก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
นั่นไหมอ่ะมันยาวๆเลย
ไม่ไม่ พวกเนี้ย
โอเคค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะ เดินทางกันมาถึงด้านหลังแล้วนะคะ ดูสภาพ
ไม่ได้เหนื่อยนะ
ไม่ได้เหนื่อยค่ะ ไม่ได้หอบค่ะ ไม่ได้แก้กัน
ไม่ไม่ ใช่
โอ้ยแต่ว่าพอลงมาข้างล่างที่มันร่มรื่นมากเลยเนาะ
รอด มันเย็นแบบข้างเขาแบบเป็นฟ้าไปเลย
โอ้ เดี๋ยวพาชมเนาะเป็นป่าเนาะ เนี่ย อ่ะ
อำเริน
อ๋อร่มรื่นมาก อ่า และแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาถึงทางออกนะคะ
อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวมาชมกันใหม่ครับมาดูสัตว์ป่ากันด้วยนะครับว่ามีสัตว์ป่า
โอ้
อ๋อว้าว
อะไรบ้างนะครับด้านล่างที่เราจะปล่อยนะครับถ้าท่านที่
เอาเสื้อคลุมมาปล่อยแน่เลย
ได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าอีก
เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็ มีการจัดสรรทำพื้นที่เป็นรั้ว
หนึ่งถึงสองเดือนข้างหน้านะคะ
เนี่ยคนกระโดดลงมา
ล้อมป่าที่ เดินทางมาชมหอชมฟ้าแล้วยังไงก็ขอให้เดินทางกลับโดยรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เออมันมัน อ่านี่ทางออกนะคะ อ่า
กลับด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับแบบของวิศวกรและ
เราสิ้นสุดภารกิจที่นี่แล้วนะคะ
ใช
สถาปนิกเขาออกแบบ
่
Bota Sky Tower นะคะ
โดยใช้แนวความคิดที่ว่า
ทาวเวอร์มาลัยรักษ์
หอทาวเวอร์แห่งนี้ที่สูง
เออ
นครศรีธรรมราช
ที่ระดับยี่สิบห้า เมตรนะครับสูงระดับแปดชั้นเขามองว่า
โบโปโบตาโบตามาจากคำว่า
ให้มองเหมือนกลีบดอกกุหลาบที่ทับซ้อนต่อกันนะ
โบต้าเลย
botany
ครับถ้าท่านนะครับของทาวเวอร์
แปลว่า
พฤก
ถ้าใครอยู่ด้านล่างนะครับถ่ายรูปให้คนด้านบน
พฤกษศาสตร์เหรอ
พฤกษศาสตร์เนาะ
ก็ได้ครับแล้วค่อยมาแชร์ location ส่งรูปภาพส่งภาพถ่ายกันได้นะครับ
โอเคคือภาษาไทยก็คือสวนพฤกษศาสตร์นั่นแหละค่ะ
ใช่
ใครอยู่ด้านบนก็ถ่ายลงมาด้านล่างอยู่ด้านล่างก็ถ่ายขึ้นไปด้านบนนะครับ
เออมอวลัยลักษณ์นะคะ เออ อำเภอท่าศาลา
แต่คำเตือนนะ
จังหวัด
จังหวัด
ครับผมก็ด้วยความรักและ
นครศรีธรรม
นครศรีธรรมราช
ความห่วงใยอย่างยิ่งนะ
ราช
นะคะ
ครับ
ก็เป็นจุดเช็คอินไหมนะคะ
ไม่อนุญาตให้สามีและภรรยาที่ทะเลาะกันขึ้นทาวเวอร์สักเท่าไหร่นะครับเพราะผมกลัว
ที่เพิ่ง เพิ่งเดิมบีได้ไม่นานเนาะ
ใช่ไม่นานไม่นาน
เหลือเกินว่า
เออ
จะมีข้อครหากังขาตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวผลักลงจาก
เราไม่ได้แล้วเรา ร
<laughs>
ทาวเวอร์นะครับผม
วดเร็วเนาะ
มัน
ด้วยความเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะครับ
เออเขาบอกว่าอีกประมาณ
อันนี้ไม่ใช่พูดเพราะอะไรนะครับเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันทั้งนั้นเลยครับ
เดือนถึงสองเดือนข้างหน้านะคะเขาจะนำสัตว์ป่ามาปล่อยนะคะเราก็จะได้เห็นสัตว์ป่า
ไม่แน่อาจจะมีเสื้อโค้งมีควายได้คนเดียว
<laughs> อยากเห็นตัวอะไรอ่ะ
อยากเห็นอะไรเหรอ
อ๋อแรดไหม
เออ แต่ทุกวันนี้ก็เห็นตัวเองอยู่เลย
อ๋อ โอ้ยเห็นตัวเองเหรอโอ้ยในกล้องไหม
มา
สองตัวไหม
โอ๊ย
<laughs> โอเค วันนี้นะคะสิ้นสุดภารกิจนำเที่ยวนะคะ Bota Sky
ทาวเวอร์
Tower นะคะงั้นเราสองคนลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยแนะนำให้ไปตรงไหนนะคะ
ซุ้มตะบองเพชรนะครับ
ซุ้มกระบองเพชรอยู่ตรงไหนอะคะ
อ่าเข้าไปทางนี้ได้เลยกับผมแล้วถึงมันจะไปวนนิดนึงนิดนึงจนไปเจอซุ้มตะบองเพชรครับผมครับ
อ๋อซุ้มกระบองเพชรเหรอคะ
อ่าครับผมปิดหนึ่งถุงครับผม
ซุ้มกระบองเพชร ติดหนึ่งถุงขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม